นะครับ สั่ง คือผู้บังคับสุนัขจะสั่งว่านะครับ ไม่หยุดนะครับยังเดินเรื่อยนะครับยังไม่หยุดยังไม่สนใจสุนัขนะครับเดี๋ยวจะปล่อยรถเห็นไหมครับดูการเข้าชาร์จของสุนัขเห็นไหมครับให้คุณวิ่งไหนก็ไม่รอดนะครับ เนี่ยครับ ทิ้งตัวเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับถ้าไปเจอในเวลากลางคืน ไม่เหลือนะครับแขนขาดทันทีนะครับ นะครับก็ สั่งให้เดินหน้ามานะครับไม่เชื่อใจเพราะว่าผู้บังคับไม่เชื่อใจเราต้องเข้าไปตรวจค้นนะครับ อย่ามองด้วยสายตาเขาอาจจะมีอาวุธมีดหรือปืนพกมา เขาอาจจะทำร้ายผู้บังคับสุนัขได้นะครับ ก็ให้ไปตรวจแล้วไม่มีอะไรนะครับก็คุมข้าศึกขึ้นรถนะครับเอาส่งให้กับนายทหารเวรต่อไปเพื่อทำการสอบสวนนะครับ คุม ผู้ต้องสงสัยไปนะครับ ครับอยู่ที่เราเพราะว่าเราไปเข้าเวรกลางคืนเราจะมีวิทยุ ทุกคนนะครับที่ของหมวดสุนัขยามนะครับ เดี๋ยว เจ้าหน้าที่